เดี๋ยวค่อยเปิด อ่าชาวโซเชียลมาแล้วยังคะ คุณแม่ต้องกดไลค์กดแชร์นะคุณแม่มีโทรศัพท์ปะคะ
กดไลค์กดแชร์
แมนค่ะ
เจ้าเฮ็ดให้แม่โลดแม่เฮ็ดบ่เป็น
เดี๋ยวค่อยอันนี้นะค่อยกดไลค์กดแชร์กันทีหลัง
เออ อันว่ามือเดี๋ยวคุยกันก่อน
ค่ะ
สิแจกผ้าถุงนี่เด้อราคาเจ็ดร้อย
นาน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 
แล้วก็จะแจกเสื้อคลุมราคาเจ็ดร้อย
ท่านน่าโอ้
ค่ะ
ตาย
เอา
รางวัลใหญ่ขนาดนี้เล่นจังใดเนาะคุณแม่
แล้วก็แจกกางเกงอีกราคาห้าร้อย
คุณแม่แจกกางเกงอีก โอ้
สามรางวัล
สามอัน
ใจถึงไหม
โอ้โห
สำหรับซุนี่ยายจันเฮ็ดได้เบิด
คุณแม่ตายแล้ว
เออ
คิดเกมยากก็ได้ค่ะบัดนี้เจ๊จังใดเนาะบัดนี้
ไม่
บัดตีนี้บัดตีนี้แจกหลายป่านนี้เอามามามาโอ้ยตายเน็ตกันเลยเนาะแอดมินของแอดมินโทรศัพท์มาไหมคะเช็คหน่อยสิจ๊ะเน็ตไม่มาเลย
เหรอ
จะเช็คเสียงนะคะคุณแม่เอามาแล้ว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 แล้วจอดำจอดำโอ้ตาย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 อ่ะเช็คเสียงแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะอันดับแรกไม่รู้เสียงมาไม่มานะคะมาไหมจ๊ะจอดำจ้ะไม่ขึ้น
เสียงมาค่ะชัดเจน
ชัดอยู่เนาะอ่าถ้าชัดก็เริ่มกันเลยโอเคอ่ะสวัสดีเอ้าแน่แน่ลืมเปิดสัญญาณไหม
อยู่ไสล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณแม่
แนวนั้นแหละพระส
เอาคุณแม่แนะนำก่อน
พระสวัสดีกับสวัสดีโลดดีเป็นหมอลำบ้านนี้ซะ
เดี๋ยวพามาชมภาพก่อน
เออ ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วละมาแล้วละ
มายังลูก
โกโก้เออนี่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 โอเค
ให้แม่ให้แม่เฮ็ดได้ไหนให้แม่แนะนำตัวคือเก่าหั่นบ่
แมนค่ะสวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ดวงจันทร์นะคะ
สวัสดีค่ะคนสวยของแม่
ค่ะ สวัสดีชาวโซเชียลด้วยนะคะที่ดูผ่านเพจของ Sunee Tower นะคะแล้วก็ท่านผู้ชมและลูกค้าที่เดินอยู่ที่ตึก Sunee Tower นะคะวันนี้ค่ะงานของดีของเด่นสกลนครอันนี้มาเยี่ยมชมร้านคุณแม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มสตรีสหกรณ์ทอผ้า
บ้านอากาศ
บ้านอากาศนะคะ
ค่ะ
คุณแม่นี่คือว่าปีที่สองแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่มาร่วมงานกับเราในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ปีที่สองแต่สี่ครั้งนี้นะ
สี่ครั้งอ๋อเรามีมีจัดหลายหลายงานพอเชิญคุณแม่มาคุณแม่ก็มาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
จ้า ค่ะหลายงานค่ะ มาเรื่อยๆสำหรับสุนีแม่มาทุกครั้งค่ะ
อ๋อคุณแม่นี่สุนีนี่คือที่หนึ่งเลยนะคะคุณแม่
จะ ที่หนึ่งค่ะแม่สำหรับแม่นี่ขายดีมีลูกค้าอุบลเยอะ
อ๋อดีใจกับคุณแม่
ประทับประทับใจค่ะ
ค่ะดีใจกับคุณแม่มากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณแม่ไม่ได้มาแบบว่า มือเปล่านะคุณแม่เอาของมาฝากคนอุบลราชธานีด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูผ่านทางเพจของ
จ้า
Sunee Tower ของเราในวันนี้นี่นะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่ในต้นคลิปคุณแม่ได้บอกเปรยๆไว้แล้วสำหรับคุณลูกค้าที่ดูทางทางดูทางคุณ <laughs> ดูทางเพจของสุนีเราคุณแม่แจกรางวัลวันนี้
เสื้อคลุมครามหนึ่งตัว
เสื้อคลุมเสื้อคลุมครามหนึ่งตัวมูลค่า
แล้ว ค่ะ เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทชาวเชียลคุณดูหรือยังตอนนี้คุณดูหรือยังในเพจคุณเข้ามาอันนี้คือรางวัลที่หนึ่งก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รางวัลที่สองค่ะคุณแม่
ผ้าผ้ามัดหมี่ลายลายลายเอสนะคะ
เป็นผ้าสิ้นใช่ไหมคะเป็นผ้าสิ้น
ค่ะเป็นผ้าสิ้นค่ะ
ผ้าสิ้นผ้ามัดหมี่อันนี้
ก็ราคาเจ็ดร้อยเหมือนกัน
คุณแม่จะแจกนะคะ
แจกค่ะ
เจ็ดร้อยนี่คุณแม่จะแจกนะคะ
เป็นผ้าถุงนะคะ
หนึ่งผืนเลย
ค่ะหนึ่งผืนค่ะ
ที่เราโพสต์ไว้ในเพจสุนีคือสองรางวัลแต่
จ้า
วันนี้คุณแม่เพิ่มอีกหนึ่งรางวัล
จ้า
เป็นสาม
เป็นสามรางวัล
อันที่สามคุณแม่จะแจกอะไรคะ
แจกกางเกงค่ะ
แจกกางเกงอีกตัวหนึ่ง
ผ้ามัดหมี่ค่ะ
กางเกงผ้ามัดหมี่มูลค่า
มูลค่าหกร้อยบาทค่ะ
หกร้อยบาทนะคะโอ้โห
ค่ะ
ตอนนี้นะคะใครที่ยังไม่ตื่นนะคะต้องเสียใจด้วยนะคะถ้า
ค่ะ
ถ้าท่านตื่นมาแล้วท่านต้องมาดูค่ะ
สามรางวัลค่ะ
เพจ Sunee Tower เรานะคะตอนนี้ไลฟ์สดอยู่คุณแม่ ดวงจันทร์แจกสามรางวัลนะคะมูลค่ามากกว่า
ค่ะ
สองพัน บาทเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
แจกสนั่นมากเลยค่ะตอนนี้กิจการจะเป็นอย่างไร
ก็เหลือน้อยแล้วนะขายได้ทุกวันเสื้อคลุม
เออคุณแม่บอกเหลือน้อยแล้วนะคะวันนี้ก็เลยรีบแจก
ค่ะ แต่ก็จะเก็บไว้ให้
อะไรคะมมีใคร
เท่าไหร่คะ
คุณทิพวรรณถามว่าอะไรนะคะแอด
เสื้อพิธีกรเท่าไหร่
นานเห็นบอกคะคุณแม่เสื้อพิธีกรมีคนถามมาแล้วค่ะตัวเท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยค่ะคุณทิพวรรณอยากได้มาเลยค่ะพิธีกรถอดให้เลยนะคะมาซื้อคุณแม่เลยค่ะเจ็ดร้อยถ้าถูกใจคุณแม่
กางเกงพันสอง
เดี๋ยวคุยราคาได้ กางเกงนี่พันสองนะคะกางเกงพันสองค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณชุดพิธีกรจากคุณแม่ดวงจันทร์ด้วยนะคะ
จ้า
กลุ่มสตรีสหกรณ์ทอผ้าบ้านอากาศให้สนับสนุนชุดพิธีกรมาวันนี้ใส่หนึ่งวันเต็มๆเลยนะคะ
ค่ะ หนึ่งวันเต็มๆคงขายไม่ได้หรอกตัวนี้เพราะยกให้แล้ว
ก็จะขอบคุณแล้วก็โปรโมทให้คุณแม่ด้วยในวันนี้ เน่คุณแม่อย่าพูดอย่างนี้คุณ คุณแม่คุณทิพวรรณรออยู่ค่ะคุณทิพวรรณอยากได้
เหรอเอา
ขายคนซะ
ขายค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะมีหลายตัวอย่างคุณแม่ค่ะ
มันตัวเล็กไง
มีหลายตัวกันเพิ่นใส่มาได้เพิ่นจะเป็นคนเสื่อนอื่นค่ะกันเพิ่นใส่มาได้ให้เพิ่นมาใส่บังก่อนนะคะ
จ้า ค่ะ จ้า
อันนี้คุณทิพวรรณตัวละเจ็ดร้อยลองมาใส่ดูก่อนนะคะไม่ได้ค่อยว่ากันใหม่นะคะอ่าก่อนที่จะไปถึงรางวัลนะคะคุณแม่จ๋า คุณแม่แนะนำสินค้า
สินค้าตัวนี้ตัวใหม่
ในบูธของเรา
ตัวตัวนี้ใหม่นะ
เอาผ้าสิ้นก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใหม่ ผ้าผ้าสิ้นก่อนค่ะเพราะว่าทางยืนทางทอทางยืนนี่ก็เป็นคามนะลูกแต่ราคาแพงหน่อย
อ่า ตัวนี้ตัวนี้
ตัวตัวตัวนี้เพิ่งทำมาแม่พอดีโควิดก็เลยมีโอกาสทำงานเยอะ
ค่ะมีโอกาสได้ได้แบบว่าทำผ้าสิ้นทำลายอะไรมากมายเยอะไปหมดนะคะคุณแม่
ได้ ค่ะ ก็มีก็มีเวลานะลูกมีเวลา ค่ะมีเวลาทางยืนเนี่ยนะคะ ที่บ้านเฮาเอิ้นเครือหูกนะ
อ๋อค่ะ
กลับไปจ้างย้อมครามกิโลละสี่ร้อย
อืม
แล้วสินพื้นนี่ตกแล้วต้นทุนนี่พันหนึ่งขายพันสอง
โอ้คุณแม่เอากำไรสองร้อยเอง
สองร้อยหมู่บ้านเพื่อนให้พันหนึ่งก็ขายถือใจกัน
นะคะ เออก็คือว่าเอาแค่ราคาต้นทุนก็พอแล้วเห็นไหมคะอันนี้คือคุณแม่ผืนนี้คุณแม่ขายพันสองนะคะ
ค่ะ พันสองค่ะ
ต้นทุนมาพันหนึ่งกำไรนิดหน่อยนะคะหลักร้อยอ่ะก็พันสองสำหรับผ้าครามนะคะเป็นผ้าฝ้ายย้อมครามผ้าฝ้ายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณแม่ตัวเนี้ย
จ้า ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้อันนี้เป็นสีกวงทำมาจากเยื่อไม้ไผ่นะตัวนี้นะ
ผ้าสิ้น อุ๊ยทำมาจากเยื่อไม้ไผ่เลยเหรอคะ
ค่ะ ของของของประเทศจีนส่งมาตัวนี้
อุ้ย โอ้ประเทศจีนส่งมาให้ด้วยแล้วก็มาเอามาเอามาทำลายสิ้นเอา
ส่งมาส่งส่งส่งมาส่งมาให้กลุ่มโน้นกลุ่มนี้พวกพัฒนาชุมชนนี้เขาสนับสนุนไงลูก
อ๋อ
ก็ตัวนี้ถ้าถ้าเป็นโทเลโทลี่อะไรมันจะย้อมคามไม่ติด
ค่ะ
อันนี้ธรรมชาติทั้งหมดเลย
โอ้ตายแล้วดีมากเลยค่ะคุณแม่ประเทศจีนก็สนับสนุนประเทศไทยนะคะบ้านพี่เมืองน้องนะคะ
ค่ะ บ้านพี่เมืองน้องค่ะ
โอ้ดีน่ารักน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
ผ้าสิ้นของคุณแม่นี่นอกจากจะมีแบบว่าเป็นเป็นสีผ้าครามแล้วนี่ก็จะเป็นแบบย้อมคลั่งย้อมสีสดใสด้วยใช่ไหมคุณแม่ค่ะ
อัน ก็ อันนี้ย้อมข้างค่ะอันนี้ย้อมข้างค่ะ
อ่านี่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 นะคะ
ตัวนี้แม่เอามาสิบผืนเหลือผืนเดียวนะลูกพวกสีสีนี่มีสองผืนแค่นี้นะ
โอ้เหลือ เอามาสิบผืนเหลือสองผืน
เอามาสิบผืนเพราะว่าเขามาเหมาไปหมด
โอ้ลูกค้ามาเหมาเอามาค่ะคุณแม่
จะเข้าไปตัด
เอาไปหมดเลย
อุบลชอบสดใส
แบบนี้ แบบนี้คนอุบลชอบนะสาวอุบลชอบสีสดใส
ค่ะ ค่ะ
นะคะคุณแม่ขายพื้นจักบาทคะนี่
ขายในบอลเจ็ดร้อย
โอ้ยเจ็ดร้อยเองที่คุณแม่จินที่คุณแม่จิแจกอันนี้พร้อมนะคะ
ค่ะ กาแจกค่ะ
เจ็ดร้อยถ้าเป็นผืนแบบนี้
กสิได้เก็บไว้ให้เพิ่นเด้บาทนี้เฮาบ่อยากเสียคำพูดเด้มันมีเท่านี้เสียได้เก็บไว้ผืนนึง
ค่ะ ค่ะคุณแม่ตัวนี้
ถ้าผู้ใดเพิ่นเอานะเฮาต้องได้เก็บไว้
ค่ะ เออก็เก็บไปให้เพิ่นเนาะกับเพิ่นมาสิ่งรางวัลใดรางวัลไปก็เก็บไปให้เพิ่นนะคะ
จ้า สิ่งรางวัล อันอันอันนี้ก็แม่นค่ะลูกนี่เออนี่
นี่เหล่านี้คือมวลนี้ที่สีแบบนี้ก็คือเจ็ดร้อยนะคะ
ค่ะอันนี้ตัดชุดได้ค่ะตัดชุดได้
เออเอาไปตัดสุดได้นะคะตัวนี้โอ้บะเมนสีนบะเมนสีนเป็นผ่าไปเลยมันก็ผ่าบางพื้นใหญ่ๆไปเลย
ค่ะตุ ค่ะ อันนี้ย้อมเปลือกไม้ลูก ค่ะ ย้อมย้อมบักเกลือลูก
อ๋ออันนี้ ย่อมมะเขือนะคะคุณแม่ว่าตัวนี้
ค่ะ ที่แม่ขายเมื่อกี้เนี่ยก็ย้อมบักเกลือ
นี่ เออกระขายเพิ่นเจ็ดร้อยมันมาคะนี่ถ้าเป็นก็เป็นพื้นพื้นเอาไปตัดเสือตัดสินนี่ก็เจ็ดร้อยป่ะคะคุณแม่
ค่ะ อันนี้อันนี้ตัดตัดเสือตัดเสือได้น้ำ
เจ็ดร้อยป่ะคะตัวนี้
อันชุดนี้นะขายชุดละพันหังสิขายแปดร้อยนี่แหละ
อ๋อคุณแม่ลดราคาให้จากพันหนึ่งเหลือแปดร้อย
ค่ะสองผืนสองผืนค่ะ
มันสิตัดได้สองผืนเลยมันคะอุ้ยมันคุ้มมากเลยนะคะคุ้มมากคุ้มมากใครทักมาคุณคุณทัดพงษ์ทักมาว่าสวยทั้งหมดสวยทั้งชุดทั้งพิธีกรเลยขอบพระคุณนะคะคุณปานีบอกว่า
จ้า ตัด ค่ะ เป็น
มีแต่ผืนสวยๆเลยค่ะคุณทัศพงศ์บอกคุณแม่บอกว่าฝีมือสวยงามมากเลยนะคะคุณแม่
ค่ะ
เพิ่นทักมาทางอันเพจซุนี่ค่ะเพิ่นเบิ้งไล่แล้วเพิ่นสื่นส้มคุณแม่ว่าเฮ็ดงามแห้ง
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
นะคะผ้าสวยผ้างาม นี่ค่ะคุณพิญญาวันบอกเสื้อพี่ดีอ๋อนี่ที่พันถามมานี่บอก อันนี้ก็ซาดีเล่ตลอดนะคะโทรศัพท์พี่ซันก็ได้นี่อันนี้ก็เป็นผ้าผ้าตัดแล้วก็ผ้าสิ้นนะคะของคุณแม่ที่มีอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลายแบบเป็นลายเอ็นสกลนครนะคุณแม่เนาะพื้นบ้านพื้นเมืองเนาะ
ไล่สกลนครค่ะ ค่ะ
หายากนะคะมีเฉพาะเมืองสกลนครเท่านั้นนะคะ
มีทำนี้เนี่ย
สำหรับลายพวกนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นออเดอร์สั่ง
อืมค่ะอันนี้ผ้าสิ้น
ค่ะ ค่ะผ้าสิ้นเป็นชุดนะคะ
อ่า สินค้าต่อมาคุณแม่อยากจะแนะนำตัวใดต่อนอกจากสิ้นแล้วมีอะไรต่อคะ
ก็ อันอันนี้โบราณโบราณผ้าฝ้ายเข็นมือลูกทำมานี่ทำมาจากดอกฝ้ายเลยนะ
อ๋อตัวนี้ปะคะ อุ้ยนี่ปะคะทำมาจากดอกฝ้ายเลยปะคะ
ทำมาจากดอกฝ้ายทั้งอิ่วทั้งเข็นทั้งหยังทั้งตำทั้งท่อนี่ฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะนี่
โอ้นี่คือผ้าฝ้ายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะผ้าฝ้ายแท้เนี่ยมันจะแข็งแบบนี้ละลูก
เอ
เนื้อผ้า
อ อีหลีไพหลี
พอซักมันก็นิ่มมันก็แบบเดียวกับลูกไส้ล่ะแต่พอซักแล้วมันก็สินิ่มค่ะ
ค่ะ เออตอนตอนใส่ยังไม่สิแข็งแข็งนะสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
ผ้าฝ้ายเนี่ยยิ่งซักยิ่งนิ่ม
ค่ะ
นะคะหน้าหนาวที่กำลังจะถึงเนี่ยใส่แล้วอุ่นมาก
ค่ะ
นะคะหน้าร้อนนี่จะเย็นสบายแห้ง
เย็นสบายผ้าฝ้าย
ไม่รู้สึกระคายเคืองผิวเลยเพราะว่าเป็นธรรมชาติทั้งหมดนะคะตรงเนี้ยคือนี่คือประโยชน์ของผ้าฝ้าย
ค่ะ ค่ะ
คุณสมบัติพิเศษนะคะ
ค่ะ
ที่แบบหลายคนก็อยากจะหาสื่อใส่
เมื่อวานแม่ก็ได้ขายได้พวกอาจารย์เพิ่นชอบแบบนี้เพิ่นว่า
จังซี่ โอ้อาจารย์นะคะ
ของดั้งเดิม
อาจารย์เพิ่นมาเนาะเมื่อวานนี้นะคะเพิ่นก็มาเมาเอา
ค่ะเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้โอเคอยู่ค่ะ
นะคะ อ่าคุณแม่มีมีผ้าพันคอด้วยไหมคะ
มีผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ด้วยลูก
ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่เอาผ้าพันคอก่อนผ้าพันคอคุณแม่ก่อนอ่า
อัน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 นี้ผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าพันคอค่ะ
ผ้าพันคอนี่จะเป็นแบบว่าลายแบบ
ลายมัดหมี่โบราณค่ะ
พื้นบ้านเลย ลายมัดหมี่โบราณป่ะคะคุณแม่นี่แบบงามนะคะ
ค่ะ พื้นละสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อราคานี่โอเคมากผ้าพันคอก็จะประมาณนี้นะคะราคา
ค่ะ จ้าถ้าเป็นผ้ามัดหมี่
สามร้อยห้าสิบบาทเป็นเป็นผ้ามัดหมี่
ค่ะ ค่ะแต่ก็สิลดเหลือสามร้อยนี่แหละ
นะคะ เออเด็กกันมาหาคุณแม่ตัวนี้นะสามร้อยนะคะ
ค่ะ
ตามมาจากไลฟ์คุณแม่จะให้ราคาพิเศษ
สามร้อยค่ะ
เออให้บอกคนรถว่าเนี่ยดูจากไลฟ์ของเพจสุนีอ่ะมันเป็นไลฟ์ <laughs> ดูเออแมนยูแมนยูดูจากเนี่ยสุนีเขาไลฟ์สดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
บอกคุณแม่เลยนะคะว่ามาจากนี่เดี๋ยวคุณแม่จะให้ราคาพิเศษนะคะ
ค่ะค่ะ
บอกได้บอกได้นะคะอันนี้อันนี้เป็นผ้าพันคอ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ
เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ
ผ้าคลุมไหล่กับสะพื้นใหญ่ขึ้นมาเนี่ยสักหน่อยบ่น้อยละหลายเติบอยู่
เอาตัวนี้ไปยังลูกมันจะงาม
อ่าอ่าอ่าตัวนี้ก็ได้ค่ะคุณแม่
มันผืนใหญ่นะมันนิ่ม
เอ ออันนี้นะคะอันนี้คือผ้าฝ้ายแท้มาคะคุณแม่
ฝีมือเก่าแก่ อันนี้ซี่กวางลูก
ย้อมครามแล้วก็หมักโคลนปะคะ
ยอมคามทำทำสองสีได้ลูกนี่
อุ๊ย
ในผืนเดียวกันนี่ทำสองสี
อุ๊ยสวยมากเลยค่ะ
ย้อมสองครั้งนะลูก
มาดาชาวโซเชียลดูนะคะ
ค่ะค่ะ
นี่เขาทำออกมาผืนเดียวเป็นสองสีเป็น two-tone เลยนะคะ
ค่ะ
เก๋แปลกใหม่มากๆเลยค่ะอันนี้ก็เอาเป็นแบบว่าเขาสิเอาเป็นผ้าแบบคลุ้มโตก็ได้คลุ้มไหล่ก็ได้นะคะหรือจะเป็นผ้าพันคอก็ได้ใครผ้าพันคอก็ทบนะคะทบเครื่องนึงแล้วก็มาพันข้อได้เลยนะคะตรงนี้เห็นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็สิได้เป็นสองสีขั้นมือใดบางมือก็เอาเข้มบางมือก็เอาอ่อนจังสินะ
อุ้ยขอบคุณ ค่ะสวยมากเลยค่ะแบบคลุ้มไหล่แบบนี้กับคุณแม่ขายพื้นเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ ขายผืนละหกร้อยห้าสิบค่ะ
หกร้อยห้าสิบนะคะผืนแบบนี้มันจะเป็นลายแบบเฉพาะพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
นะคะหกร้อยห้าสิบบาทคันตามมาอีกจากไลกับคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุณแม่อีกทีนึงนะคะจะลดราคาให้ถือใจก็ว่ากันไป
ค่ะ กสิลดราคาให้ค่ะค่ะ
นะคะตรงนี้ นี่ก็จะมีผ้าคลุมผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่
ค่ะแล้วต่อมาก็กางเกงค่ะลูกอันนี้เอาผ้าคลุมไหล่ไปตัดได้ลูกนี่
เดี๋ยวเข้าไปทั้งนู่นค่ะคุณแม่ต่อมาสินค้า คุณลินดาทักมาบอกอู้ผ้าครามงามแท้ๆค่ะคุณแม่คุณลินดาเพิ่นทักมาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งต่อนะคะคุณลินดา อันนี้ไม้แขวนตัวนี้คุณแม่จะเป็นกางเกงนะคะ
ค่ะ ผ้าคลุมไหล่นี่แหละเอามาตัดกางเกง
โอ้เอาผ้าคลุมไหล่มาตัดเป็นเป็นทรงเป็นกางเกง
ค่ะนี่แหละลูกค่ะค่ะเป็นกางเกงซับ
เป็นกางเกงสไตล์ที่ เอ็ม ซี ใส่อยู่ในตอนนี้นะคะอันนี้มันจะมีหลายลายแล้วก็มีหลายไซส์
ค่ะ ค่ะมีหลายลายหลายไส้ค่ะลูก
นะคะเริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ S เล็กสุด
ค่ะถึง
นะคะ
L
ไซส์ L
ค่ะ
คือใหญ่สุดนะคะ
ค่ะ
แอบมาเบิงนี่ค่ะมันจะเป็นแบบว่าสไตล์แบบพื้นบ้านอีสานอีสานลายสกลนครตัดเย็บแบบว่ามีซิปน้ำพร้อมมีกระเป๋าพร้อม
ค่ะ มีกระเป๋าพร้อม
แบบสมัยใหม่
ค่ะ
นะคะแบบสมัยใหม่เลยใส่สบาย
ใส่สบาย
ใส่ง่าย
ใส่ง่ายเย็นสบาย
แบบนี้เออเย็นสบายแล้วก็อุ่นพร้อมหน้าหนาวนะคะแบบนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นทรงเป็นกางเกงแบบนี้คุณแม่ขายอยู่ตัวเท่าไหร่คะ
ค่ะ ตัวละพันสองค่ะ
ตัวละพันสองนะคะทุกตัวในเรานี้ที่เป็นกางเกงคือพันสองทั้งหมดนะคะพันสองทั้งหมดหลากหลายสีสันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีหลากหลายสีสันแห้งนี่ หลายอย่างหลายอย่างให้ได้เลือกนะคะ
ที่ที่มือแรกแม่ขายสีนี่แล้วลูกนี่
อันนี้ปะคะอันนี้อันนี้คุณแม่ขายไปแล้วปะคะตัวนี้
ค่ะนี่ ขายสีนี่ไป
ขายสีนี้ไปแล้วหนึ่งตัว
ค่ะ แล้วก็ขายสีครามไปหนึ่งตัว
อ่าคุณแม่ขายไปแล้วหนึ่งตัวอันนี้ก็สวยนะคะมันจะเป็นแบบว่ากางเกงมันก็เป็นทรงแบบ
ค่ะ
สามโซนห้าโซนนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
นะคะคัน เอ็ม ซี ไซส์เนี่ยก็จะจากสามโซนก็เป็นห้าโซนเด้
ขาเง่าก็มีแบบห้องลูกก็สามส่วนขั้นผู้น้อย
เนี่ย <laughs> นี่ค่ะ
ผู้ลังผู้ลังคนก็มักวัยรุ่นแบบลูกก็ใส่แบบนั้น
อ่าก็สไตล์แบบนี้นะคะเนี่ยก็ใส่แบบสบายๆแบบเลยไปเลยนะคะนี่เจ็ดร้อยนะคะเจ็ดร้อย หลากหลายนะคะ ร้านคุณแม่จะอยู่ถึงวันอาทิตย์ที่สิบตุลาเลยนะคะ แวะมากันได้ค่ะสิบโมงสิบโมงถึงประมาณสองทุ่ม
ค่ะ
นะคะคุณแม่จะเปิดร้านอยู่ที่งานของดีของเด่นสกลนครตึก Sunee Tower นะคะเนี่ยถ้าเป็นกางเกงก็คือเจ็ดร้อยนะคะเดี๋ยวก็มาข้างในนะคะที่นี่มาที่นี่
ค่ะ โตมาข้างในเป็นเสื้อคลุมลูก
เสื้อคลุมนะคะอันนี้ที่ผ่านอยู่ก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอคุณแม่ผ้าสิ้นที่แนะนำไป
อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็น อันนั้นเป็นผ้าคลุมลายผ้าถุง อันนี้ผ้าผ้าซินค่ะ
นะเจ็ดร้อยนะคะพันสองเจ็ดร้อยก็ว่ากันไปนะคะ
ค่ะ
ผ้าพันคอนะคะสามร้อยห้าสิบผ้าคลุมก็หกร้อยห้าสิบ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเสื้อคลุมค่ะลูก
เสื้อคลุมเสื้อคลุมสไตล์แบบที่ เอ็ม ซี ใส่ ตอนนี้นะคะมันมันเป็นสไตล์แบบ
มันมีมันมีสองแบบเลยลูก
สองแบบอะคะคุณแม่
ค่ะ สองแบบ แบบลูกไส้อีกแบบหนึ่ง แบบกระดุมหนา
อ่าอันนี้เป็น อันนี้เป็นแบบมีกระดุมหน้านะคะ
อัน อันนี้ก็ขาย ขายได้ค่ะ ขายได้ซุมือ ยังอยู่สองตู้ช่วงนี้ค่ะ
เออ เหลือแค่สองตัวป่ะคะคุณแม่ส่งนี่
จ้า ช่วงนี้ค่ะ
โอ้ยขายดีค่ะคันคันเป็นเสื้อแบบสไตล์แบบนี้คุณแม่ขายตัวเท่าไหร่คะ
ขายราคาเดียวกันเบิดลูก เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยทั้งเบิดเลย
ค่ะ
โอ้ยถือแห้งค่ะปกติไปทั้งอื่นนี่พันกว่านะคะ
ค่ะพันธรรมดาพันกว่าเห็นว่าปีนี้เงียบเหงาแม่ก็เลยขายเอาทุนกลับบ้าน
โอ้คุณแม่ซอยเพราะว่าส่งโควิดมากก็เลยว่าซอยเพลินนะคะ
ค่ะ ซอยเพิ่นเพิ่น
ลดราคาลงให้เพิ่นได้ซื้อได้
ค่ะ
เห็นไหมคะ
ธรรมดาสุปีมากเก้าร้อยนะลูก
แมนแมนบางเทือนี่พันหาพันสองนะคะ
ค่ะ ค่ะกับแม่มาปีแรกก็ขายตัวละหนึ่งพันบาทปีสองพันเก้าร้อย
ทุกปีที่มา อ่า เออปีนี้เหลือเจ็ดร้อยเลยนะคะ
เจ็ดร้อยค่ะ
น่ารักที่สุดแล้วค่ะคุณแม่นี่เหลือสองตัวนะคะแบบนี้
ค่ะ มันจะมีสีเหลืองนี่แหละลูกเหลือสองตัวเท่านี้แหละ
นะเหลือสองตัวเท่านั้นนะคะ นี่
ค่ะ
อีกสีหนึ่งสีหนึ่งก็จะเป็นแบบสียอมข้างกับยอมข้ามไปน้ำกันน้ำพอง
ค่ะ อันนี้ย้อมดอกดาวเรืองเลยลูก
นะคะคุณแม่ เออ
สีเหลืองค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
แบบงามงามบักคากนะคะ
พวกครูบาอาจารย์มาซื้อดีจน
เจ็ดร้อยโอ้ยกับพ่อสื่อนะคะเนาะ
ค่ะ
พอมันถือแค่อีหลีค่ะ
ค่ะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นเสื้อคลุมแบบสไตล์ยูกาตะญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแบบนี้
อันนี้ผู้ใหญ่ได้ใส่ได้ เอ็กซ์ แอล ลูก
ตัวใหญ่ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เบิร์ด
ค่ะ ใส่ได้เหมือนค่ะ
นะคะนี่สไตล์นี่เจ็ดร้อยนะคะตัวใหญ่ปานใดก็เจ็ดร้อยตัวน้อยปานใดก็เจ็ดร้อย
ค่ะ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยราคาเดียวคุณแม่บอกว่าราคาเดียวไปเลย
ค่ะ มันจะบ่ยุ่งยากนะลูก
นี่ แมนค่ะเธอเดียวไปเลยนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ขายไปแล้วย่อมะเกลือนะลูก
น่าในมานี่นี่นี่แม่นมาคะนี่ยอดมะเกลือ
อันนี้ปลาดูลูกปลาดูปลาเกลือแม่ขายไปแล้วมีตัวเดียวนั่นแหละ
ยอดปลาดู อ๋อนี่
ที่
ราคาเดียวไม่ต้องต่อนะคะคุณแม่บอก
จ้า ค่ะ
<laughs> เจ็ดร้อยถูกมากเลยค่ะถูกมากๆเลยค่ะเจ็ดร้อยนะคะ
ค่ะ
นี่ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อนี่ก็ถูกแล้วก็มาเลือกเอาเลยค่ะมาเลือกเอาโลดนี่ย้อมมะเกลือนะคะแบบนี้
ค่ะ
เนี่ยย้อมมะเกลือ สวยๆเป็นผ้าฝ้ายแท้ไปย้อมสีสีเปลือกไม้นะคะ
ค่ะ
อ่ะ เบิ่งหลายๆโตไปเรื่อยๆเจ็ดร้อยเพื่อเพื่อใด
อันนี้เปลือก
อยากสิซื้อ
อันนี้เปลือกมังคุดอะลูก
อ๋อเปลือกมังคุดนะคะเนี่ยสีมังคุดจะเป็นแบบนี้นะคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
มังคุดมังคุดอันนี้ผู้ใดอยากซื้อออนไลน์ก็ทักมาได้นะคะเดี๋ยวจะฝากเบอร์คุณแม่ไว้ เพื่อว่าซื้อออนไลน์แล้วก็ส่งผ่านเคอรี่ไป
ค่ะ
นะคะแต่เนี่ยเนี่ยทักมาได้เลยกันอยากซื้อเดี๋ยวจะส่งเบอร์ให้คันมาทักมากก็จะมีเบอร์ให้เด้อันนี้อ่า
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เสือลายย้อมเปลือกไม้
นะคะ
บางคนวัยรุ่นเพิ่นก็มักลายๆค่ะ
มักแบบไล่ๆแบบนี้นะคะวัยรุ่นนะคะอะไรกันเจ็ดร้อยคือกันสีแบบสดๆก็มีนะคะสดๆอ่านี่สีเขียว
ค่ะ อันนี้เขียวมะม่วงอ่ะลูก
ค่ะเขียวม่วงๆนะคะแบบสดๆเลยนะคะ
กาบบับกาบบักม่วงนะลูกหล่ะจ้ะ
ตัวนี้แล้วก็อันนี้อันนี้โอ้นี่แบบนี้งาม
อันนี้อันนี้แม่ซื้อผ้าไปจากเมืองอุบลล่ะเจ้าสิตัดส่งใด
โอ้ผ้าผ้าจากอุบลปะคะนี่
ค่าตัวนี้
โอ้ไทยอุบลคะ
ลายเมืองอุบล
ผ้าเมืองอุบลนะคุณแม่เป็นตาที่สกลค่ะ
ค่ะผ้าลายขีดมุกเขาว่าลายขีดมุกว่าสัน
อ่าผ้าลายขีดมุก
ค่ะ
ตัดออกมาเป็นทรงเสื้อคลุม
เสื้อคลุมค่ะ
ผู้ชายก็คลุมได้ผู้หญิงก็คลุมดี
จ้า
นะคะทรงแบบนี้
แต่ว่าเวลาไปขายกับข้ามเพิ่นผัดบ่ให้ขายได้สกลนคร
เอาเพราะว่ามันมันไม่เข่าพวกมันมาคะ
บ่ได้เอาไป ค่ะเขา
คันข้ามก็ข้ามไปเลยทั้งสกล
ค่ะเพิ่นว่าแม่จันไม่ต้องขายสีแดงเพราะเราคาม
อ่าต้องเป็นครามเท่านั้น
ค่ะเพราะว่าแม่บอกว่าแม่ไปเที่ยวอุบลก็ได้อุดหนุนไทยอุบลบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ดีมากเพราะมาอุบลกับคุณแม่ก็ขายได้เบิดเลยทั้งข้ามทั้งขังทั้งแดงทั้งส้มผู้
จ้า ค่ะ
เอาเบิดนะคะคุณแม่
จ้า
อันนี้แล้วก็อันนี้ตัวสุดท้ายที่ให้ดูอันนี้
อันนี้ก็
เป็นคล้ายๆเหมือน
ค่ะ
ผ้าคลุมเหมือนชุดสูทนะคะสีออกม่วงม่วงเงาเงา
ค่ะ ค่ะ
จักหน่อยอันนี้ก็เจ็ดร้อยป่ะคะคุณแม่
อันนี้ก็เจ็ดร้อยซับผ้ากาวย่างดีเบื้องในล่ะ
โอ้ ยดูดูนะมีซับด้วยนะคะซับผ้ากราวอย่างดีคุณแม่บอกนี่แบบง่ามแม่
ขายละ อืม แบบแบบงามใส่
ปกติมันก็พันสองพันสามพูนแล้วนี่
พันหา
พันห้าว่าแล้ว
ขั้นไปขายเมืองทองพันหา
คุณหนูในคุณแม่มาขายอยู่นี่เจ็ดร้อยนะคะเจ็ดร้อยนี่คือนาทีทองจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ จ้า
ช่วงงานนี่คุณแม่ขายแบบเรียกได้ว่านาทีทองเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยุคโควิดแบบนี้นะคะใครมีกำลังก็ซื้อแต่มีกำลังทรัพย์ก็รีบซื้อเอานะคะเพราะว่าราคานี้มันก็แค่ช่วงนี้แล้วเป็นเวลาปกติไปแล้วคุณแม่จะขายราคาปกติไปนะคะถือโอกาสแล้วก็มาซื้อได้นะคะกางเกงอ่าสุดท้ายละ
ค่ะ จ้า ค่ะ อันนี้กางเกง
คุณดาวิดบอกว่าสนใจตัวเปลือกมังคุดค่ะ
เปลือกมังคุดสีเปลือกมังคุดปะคะอ่ามีคนสนใจสีเปลือกมังคุดกับคุณแม่สองโตค่ะสองโตนี่
นี่ค่ะ นี่ลูก
สนใจ F เลยไหมคะ F ออนไลน์เลยไหมคะเดี๋ยวฝากเบอร์คุณแม่ให้นะคะ
มีสองลายค่ะ
F ออนไลน์เดี๋ยวโทรหาคุณแม่ได้เลยได้กดเบอร์หาให้นะคะตรงนี้ฝากแอดมินไว้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกดเบอร์ให้ก่อนสักคะคันสนใจนะคะเดี๋ยวคุณแม่ติดต่อคุณแม่เอานะคะคุณแม่เบอร์ยังคะคุณแม่
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเกา
หกส้องหนึ่งสี่
หก
สองหนึ่งสี่เจ็ดหกสองหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าลูก
สองหนึ่ง สี่เจ็ด เจ็ดห้านะคะ
เจ็ด
ศูนย์แปดเก้าหกสองหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดห้านะคะ
จ้า
นี่เบอร์คุณแม่ใครสนใจติดต่อมาเลยทักไลน์ได้เลยนะคะคุณแม่
ได้ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปถ่ายอย่างทรงไห้แล้วกันเดี๋ยวเพื่อนจะ ขายให้ส่งทางเคอรี่
ได้ค่ะ
ตึกซุนี่มีเคอรี่แล้วนะคะส่งได้เลยช่วงนี้
จ้า ค่ะ ค่ะ
ส่งเสื้อส่งผ้าอะไรที่เป็นถุงเป็นกระดาษนี่ยี่สิบห้าบาททั่วไทย
ค่ะ
นะคะคุณแม่ถือแห้ง
เอาคือถือแท้
เอาเพิ่นมีโปรโมชั่นค่ะมีโปรโมชั่นไปส่งรถนะคะยี่สิบห้าบาทนะคะ
โอ้ เอารีบรีบรีบซื้อเด้อสิได้ส่งให้
แม่นแล้วค่ะแม่นแล้วแม่นแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวติดต่อไปนะคะคุณว่า
ค่ะ
นี่นี่เพิ่นตอบมาแล้วค่ะคุณแม่
ค่ะ
คุณดวงจิตเดี๋ยวจะติดต่อไปนะคะ
จะติดต่อค่ะ
แม่คุณแม่ก็รอรับเลยค่ะ
มีโอกาสได้ขายแล้ว
เออนี่ขายออนไลน์มาได้ค่ะคุณแม่นี่เพราะว่าเขาใส่ทางเพจแล้วก็ขายออนไลน์ไปพอ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ได้ไปน้ำการผู้ใดได้ฟังเสียงเขาอยู่ตอนนี้กับฝากมาซื้อ
ค่ะ
เดี๋ยวคนออนไลน์เขาจะซื้อไปก่อน
แมน
แม่นปะคะ
มันมีสองตัวเท่านี้
เออเหลือสองตัวได้ค่ะเปลือกมังคุดนี่ค่ะ
ค่ะ
เหลือสองตัวเด้คุณแม่ว่า
มีก็สวย
แม่สวยแห้งค่ะใส่ใส่เอ็มปะคะคุณแม่นี่
ไส้แอลลูก
ใส่ L ใส่แบบใหญ่สุด
อันนั้นห้องเจ้าละ M ห้องเจ้าละ S
อ๋อของหนูนี่คือใส่ S ใส่อยู่เพราะว่าหน่อยสุดแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะนี่นี่
ส่วนมากก็สิเอาเบอร์ L เสื้อคลุมเพราะว่ามันสิสบายนะ
ค่ะอันนี้ก็
ค่ะ อันนี้น้อย
สมัยใหญ่อยู่นะคะนี่
น้อยสุดแล้ว
<laughs> หน่อยสุดแล้วที่มีมาตรงนี้นะคะอ่ะคุณแม่อันนี้อันนี้สุดท้ายหน่อยนะคะแนะนำคุณค่ะอันนี้เป็น
ค่ะ เป็นชายผ้าถุง
เป็น ชายผ้าถุงเป็น
บ้านเฮาเขาเอิ้นตีนสินนะ
ตีนสินนะคะอันนี้คือตีนสินนะคะที่เป็นมวลๆแบบนี้ก็คือผู้ใดซื้อสินมามันต้องใส่ตีนสินนะคุณแม่เนาะคันว่าใส่มันจะบ่งามเนาะสิ
ค่ะ ค่ะ ใส่ตีนสิน เอาไปแต่งก็ได้ลูกนี่ ไปแต่งเสื้อแต่งอะไรได้นะ
แต่งเป็นขอบเสื้อแบบนี้นะคะชายเสื้อ
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยแต่งให้มันงามๆนะคะ
จ้า
คุณแม่ขายเม็ดเท่าไหร่คะ
อันนี้เม็ดละห้าสิบบาท
เออนี่เม็ดละห้าสิบบาทถึงแห้ง
ค่ะ ตีนใหญ่นี่ ไอ้แปดสิบบาท
ตีนใหญ่เท่าไหร่คุณแม่ แปดสิบบาทบ่เกินนี่นะคะบ่เกินร้อย
ค่ะ บ่ บ่เกินร้อย
โอ้ราคาถือ
ขั้น ค่ะ
โอเคค่ะลองมาสื่อเบิ่งนะคะผู้ใดอยากสิได้ตีนสินนะไปเย็บเบิ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นลายแบบว่าสกลนครแท้เลย
สกลนครแท้ข้ามล้วนๆค่ะ
นะคะตรงนี้ ของดีของแท้เลยนะคะอ่ะคุณแม่ได้เวลาเขาแจกของคุณแม่คะ
ค่ะ ค่ะ
เอามาสามสามรายการสามรายการที่คุณแม่สิแจก
สามรายการ
อันนี้อันหนึงก่อนนะคะนี่อันหนึงก่อนสิ้น
ค่ะ
ผืนนี้นะคะสิ้นผืนนี้
ค่ะ
เจ็ดร้อยนะคะ
ค่ะ
อันที่สองที่คุณแม่สิแจกก็คือ
คือเสือคุ้ม
เสื้อคลุมเสื้อคลุม
เจ้าเจ้าเสียตัวใดมากก็เอามาเลยลูก
คันใดรางวัลก็มาเลือกเอาเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ได้เมดสโต
อ่าเดี๋ยวจะขออนุญาตเป็นตัวอย่างมาสักตัวหนึ่งนะคะเสื้อคลุมอันนี้รางวัลที่สอง
ตัวนี้ก็สวยเออ แต่งมันเป็นเสื้อแต่งสวย
นะคะรางวัลตัวที่สอง อันนี้เจ็ดร้อยบาทเสื้อคลุมแล้วก็เจ็ดร้อยบาทคุณแม่แจกฟรีอีหลีกางเกง
กางเกงลายสวยโบราณ
กางเกงลายสวยแบบสไตล์ลายโบราณสกลนครตัวนี้ห้าร้อย
ค่ะ
แม่นะคะคุณแม่
ค่ะห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยคุณแม่กับสิขายเอามาแม่บขายแจกนะ
แจก
ตกใจท่านขาย แจกนะคุณแม่เซลซีแจกนะคะ
แจกผู้ใดผู้ใดอยากได้ฟรีกันกดมาเด้อแม่ค้าอยู่แถวนี้
อ่ะ เออเล่นได้ทุกผู้ทุกคนนะคะเล่นได้เบิร์ดเลยนะคะไม่ได้จำกัดคุณแม่ให้เบิร์ดอีหลีนะคะ กติกามีอยู่ว่านะคะคุณแม่
ค่ะ
สามรางวัลนี้คนที่จะได้ไปนี่นะคะ ชาวโซเชียลที่เข้ามาอยู่ตอนนี้อันดับแรกก่อนเลย ต้องกดไลค์กดแชร์ก่อน
ค่ะ
นะคะต้องกดไลค์กดแชร์ที่เราไลฟ์อยู่ในตอนนี้นะคะอันนี้มีชาวโซเชียลดูอยู่ทั้งหมดเจ็ดท่านนะทั้งหมดเจ็ดท่านนะคะอันนี้หลายท่านเลยก็ยังอยู่กับเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
กติกา ที่สองของเราก็คือ ถ้าใครอยากได้รางวัลสามรางวัลนี้นี่นะคะ จะต้อง
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์เป็นสาธารณะแล้ว แท็กเพื่อนให้เยอะที่สุด
ค่ะ
นะคะคือส่งต่อให้มูส่งต่อให้มูในในเฟซบุ๊กของเจ้าของ
ค่ะ
ให้หลายที่สุดนะคะเยอะที่สุดอันดับหนึ่ง อันดับสองและอันดับสามจะได้รับรางวัลของคุณแม่ไปเลย
ค่ะ
นะคะอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งจะได้เป็นผ้าสิ้นผืนนี้นะคะเจ็ดร้อยบาท นะคะแท็กเพื่อนได้เยอะที่สุดอันดับหนึ่งนะคะได้ผ้าสิ้นเจ็ดร้อยบาทอันดับสองให้เป็นเสื้อคลุม
ค่ะ
อันดับสองนะคะให้เป็นเสื้อคลุมและอันดับสุดท้ายคือกางเกงตัวนี้นะคะ แท็กเพื่อนสามอันดับนะคะสามอันดับนะคะชาวโซเชียลเข้าใจกติกานะคะ
ค่ะ
ง่ายๆเดี๋ยววันนี้เราจะประกาศผล สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาจะรู้ว่าผู้ใดจะได้รับรางวัลนะคะ
ค่ะ
แล้วแอดมินเราก็จะ ประกาศผลในเพจเพราะรู้รู้แล้วว่าเจ้าของ
ค่ะ
ได้รางวัลก็ให้มารับคูปอง
ค่ะ
คูปองรางวัลจากนั้นก็มารับรางวัลกับคุณแม่ดวงจันทร์
ใช่
นะคะตรงนี้เลยซึ่งสามารถที่จะรับรับรางวัลได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันสุดท้ายของงานคือวันอาทิตย์ที่สิบตุลาคม
ถึงวันที่สิบค่ะ
ไม่เกิน สิบแปดนาฬิกานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่สิเมื่อสกลสกอน
มวยแม่ก็สิเมื่อได้สิบเลยสิบแปด
แมนคุณแม่ก็สิเก็บของกันมาๆเอานี่ก็คือแม่ก็กลับเลย
<laughs> ค่ะ
นะคะสบัถานะคะไม่ได้ฝากของฝากยังไว้เด้
ค่ะ
ให้มาเอาโดยตัวเองให้มารับของโดยตัวเจ้าของเอง
ให้มาเอาโดยตัวเองค่ะ ค่ะ
นะคะจะไม่ได้ฝากไว้ที่ประชาสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นก็รักษาสิทธิ์ของท่านด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้รางวัลของเราตอนนี้ก็มีชาวโซเชียลดูอยู่ทั้งหมดหกท่าน
ค่ะ ค่ะ
ก็ชิงกันเอานะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นสาธารณะแล้วก็แท็กเพื่อนให้เยอะที่สุดแท็กแล้วอย่าลบทิ้งนะคะ
ค่ะ
แอดมินเขาสิเป็นคนเช็คได้เขาสิเช็คได้กันผู้ใดลบทิ้งบ่ให้
ค่ะ
นะคะไม่ให้ตัดสิทธิ์เลยแล้วก็รางวัลนี้ให้เฉพาะผู้ที่ยังไม่ได้รับรางวัลจากงานของดีของเด่นสกลนครของเราเลยนะคะคนที่ได้เคยได้รับรางวัลแล้วก็ขออนุญาตนะคะสละสิทธิ์ให้กับผู้ที่ยังไม่ได้รับรางวัลก่อนนะคะอันนี้เป็นกติกาของเฮานะคะสามรางวัลจากคุณแม่ดวงจันทร์
ค่ะแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มสตรีสหกรณ์ทอผ้าบ้านอากาศจังหวัดสกลนครนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะลูกค่ะค่ะ
ขอบคุณหลายหลายค่ะคุณแม่
ค่ะ
มามาบอกออกงานตึกสุนีอยู่ตลอดนะคะคุณแม่ไปคุณแม่ก็มาอยู่ตลอดนะคะโควิดกับเมื่อวัน
ค่ะ อยู่ตลอด ค่ะ โคโควิดกะบ่ย้าน
นะคะ บ่ย่านบ่วันเพราะว่าคุณแม่นี่ฉีดวัคซีนครบแล้วสวอปสองรอบ
<laughs> ครบแล้วไปตรวจอีกแล้วมือนี่
อ้าว สวอปจมูกแล้วตรวจโควิดแล้วสองรอบสามรอบบ่ต้องห่วงผู้ใดมา
<laughs> ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ห่างคุณแม่มาหลานคุณแม่นี่ปลอดภัยโควิดแน่นอน
บ่ต้องย้านบ่ต้องย้านค่ะ
อยู่ที่ว่าเจ้าของน่ะปลอดภัยบ่แค่นั้น
ปลอดโอ้ปลอดภัย
พอคุณแม่ปลอดภัยอยู่แล้วก็จะลูกค้าที่มาเนี่ยคุณปลอดภัยบ่
อุ้ยอายุก็หลายแล้วบ่ต้องห่วงเจ็ดสิบสี่แล้วบ่มีโควิดมาแล้ว
<laughs> บ่มีบ่มีคุณแม่แอตตาซิลิก้าจัดไป
ค่ะ
นะคะตรงนี้ขอบคุณชาวโซเชียลนะคะที่ติดตามทางเพจ Sunee Tower นะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมเล่นเกมสนุกสนานกันด้วยถ้าไม่มีใครเล่นก็ไม่ต้องแจกรางวัลนะคุณแม่เก็บกลับบ้านไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เก็บกลับบ้านค่ะ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะสำหรับไลฟ์สดของเราอีกหนึ่งร้านแจกอีกนะคะหนึ่งร้านสุดท้ายตอนนี้ร้านซาลาเปานะคะวิไลวันขนมจีบซาลาเปาได้แจกซาลาเปาห้าชุดเลยนะคะ
โอ้
ว่าน่ะว่าเป็นของคอยได้ค่ะร้านนี้ก็ได้
เยอะเยอะ นั่นนะ
นะอยากกินซาลาเปาฟรีก็มาเล่นเกมกับเรานะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีอีกหนึ่งวันนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ